ร้านเนี่ยขอบอกว่าผลิตภัณฑ์เลอฟานเยอะมากๆเลย ขอโฆษณาสักครู่นะครับ
<laughs> ตามใจพี่แกหน่อยวันนี้พี่แกพามาเลี้ยงข้าวไงต้องตามใจไง
นี่เลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อน อ่ะ
ครับ
เอาให้เต็มที่ค่ะ
นี่เลยนะครับถ้าใครอยู่เทอร์มินอลโคราชครับตอนนี้เรามีของมาแจกนะครับผมนี่เราแจกเป็นตัวนี้ครีมมาร์กหน้าคืนเดียวรู้เรื่องนะครับนอกจากนั้นนะครับเราจะมีครีมมาร์กหน้าตัวนี้ขนาดสามสิบกรัมนะครับผมมีขนาดสิบกรัมนะครับแค่ไปทาหนาๆก่อนนอนช่วยแก้ปัญหาเรื่องของสิวฝ้ากระความหมองคล้ำและก็มีอย่างคำสำคัญมากๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะครับเรามีเซรั่มด้วยนะครับ เนาะ
หนูควรใช้อะไรดี
คนใช้ทุกอย่างเลยครับที่อยู่ตรงนี้
<laughs>
คนใช้ทุกอย่างเลยและนอกจากนั้นนี่เรามีขนาดเอ่อทั้ง ขนาดเป็นตัว sachet นะครับเป็นครีมมาร์กหน้าตัวนี้แล้วก็จะมี all day all night นะครับเป็นตัวนี้ทาสามารถทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบสบู่นะครับเรามีสบู่ไบเทนโซฟ หนึ่งก้อนนะครับช่วยแก้ปัญหาเรื่องของสิวฝ้ากระได้นะครับไบเทนโซฟนะครับด้วยสารสกัดสมุนไพรถึงสิบชนิดด้วยกัน และช่วงนี้หน้าร้อนเราต้องป้องกันแสงแดดด้วยนี่เลยครับเรามี Sun Protect หรือว่าครีมกันแดดของเลอลุกนะครับผมเมื่อกี้คุณลาล่าก็ทาแล้วทาแล้วก็จะสวยแบบนี้นะครับ
มากทาแล้วแบบว่าหน้าเด้งอะ
ใช่แล้วครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยู่ที่ Eveandboy สาขาไหนก็ได้ฝากไปแยะไปแวะนะครับผม
ไปแยะแยะแยะ
<laughs> ซื้อผลิตภัณฑ์และลูกบานกันนะครับรับรองเลยว่าคืนเดียวรู้เรื่องครับ
ไปแจ๊ะแจ๊ะเลยนะ
โฆษณาจบแล้วครับ